สวัสดีค่ะป้าคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ป้า
จ้า
ค่ะ
สมจิตป้าสมจิต
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่าอย่าเพิ่งร้องซะก่อนถ้าร้องซะแล้วแล้วยังไม่ได้คุยใจเย็นๆกินข้าวยังเนี่ย
ยังค่ะ
ยังหุงข้าวยังอ่ะถามใหม่ถ้างั้นหุงข้าวยัง
หุงหม้อฟืนอยู่ค่ะ
หุงหุงฟืนนะหุงต้มข้าวอยู่ดูแลลูกที่พิการติดเตียงอยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ ไปไหนไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ค่ะ
เขาพูดกับเราได้ไหมเขาพูดได้ไหมเขารู้สึก
อืม
ไม่ไม่ได้ค่ะ
ตัวไหม
ไม่รู้เรื่องตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุรถชนนะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ไปชนหกล้อหกล้อกระเด้งกระดอนมารถยนต์มาเหยียบซับจนกระทั่งเป็นผักเลยอ่ะพูดก็ไม่ได้ลืมตาอ้าปากคุยสื่อสารพอจะรู้ไหมว่าแม่รักอ่ะ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่รู้ค่ะ
กี่เดือนกี่ปีมาแล้วที่นอนสภาพนี้
หกหกหนึ่งยี่สิบสามเมษาหกหนึ่งค่ะ
แม่ก็ต้องเฝ้าดูแลลูกมาในทิ้งไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหม
ค่ะมีมีกันแค่นี้ค่ะ
จะขี้จะเยี่ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัว แล้วสามีอ่ะไปไหนอ่ะสามี
อ๋อสามีเขาไปตั้งแต่ ไอ้นายนี้อยู่ในท้องแล้วค่ะ
อ๋อทิ้งไปแล้วพี่สมจิตนี่เท่าไหร่นะหกสิบสี่ปีใช่ไหมอายุ
โอ้ย
หกหกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่ปี
ทุกวันนี้คือดูแลน้องตามลำพังเหรอคะ
ดูแลน้องก็อยู่กันตามลำพังบ้านก็อยู่เห็นว่าอยู่ในป่าหรือบ้านอ่ะ
อืม
บ้านกระต๊อบหญิงจุดตะเกียงไม่เคยมีโทรทัศน์ดูทีนี้คุณหมอเขาให้เอาลูกมาบ้านยิ่งอยู่โรงพยาบาลสามปีค่ะ
ลูกอยู่โรงพยาบาลสามปีแล้วก็
ทีนี้คุณหมอเขามาขอที่วัดให้อยู่มีไฟฟ้าให้ค่ะ
มันก็อยู่
อืมใจเย็นๆนะคะป้า
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ได้ไฟจากไหนจากวัดเหรอ
ไฟทางโรงไฟฟ้าแต่คุณหมอเขาจัดการทำที่ขอที่ดินวัดก็ปลูกห้องให้อยู่หนึ่งห้องค่ะ
อ๋อนี่ที่บ้านที่อยู่นี่อยู่ในที่ดินวัด
ค่ะ
อืมแล้วเดิมอยู่ไหนอะตอนที่เราจะมาอยู่ตรงเนี้ย
ก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละแต่บ้านของหญิงมันมันหลังอยู่ในดินมันหลังเล็กท่านี้ก็จุดตะเกียงไม่มีถนนใส่สายไฟไปนะคะ
อืมเขาก็เลยมาปลูกสร้างบ้านใช้ที่ดินวัดเพื่อจะได้ใช้อาศัยไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณหมอมาขอที่ดินวัดท่านี้ท่านก็ ร่วมใจกันมาสร้างห้องให้ให้คนป่วยอยู่และท่านก็ให้เอาไฟลงเป็นชื่อเรานะคะ
อืม ฟังยิ่งคุยยิ่งฟังก็รู้ยิ่งรู้ว่าสภาพความเป็นอยู่นี่มันลำบากมาก แล้วรายได้อาหารการกินเอาเอามาจากไหนอะอาหารการกินน่ะ
เอาเอาผู้ไข้ติดเตียงแปดร้อยแล้วก็ผู้สูงอายุหกร้อย
บัตรคนจนมีไหม
มีมีคนเดียวของหญิงค่ะ
อืม
อืมก็คือได้บัตรคนจนอีกสองร้อยหรือสามร้อยสามร้อย
สามร้อยค่ะก็เอานม
ได้สามร้อยกับบัตรบัตรคน
ก็เอานมให้ลูกเอาแพมเพิร์ส
อืม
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 ใจเย็นๆนะคะป้าคะ
เออแล้วตั้งแต่เราคุยกับ ป้าเมื่อวันก่อนเนี่ยตอนนี้มีใครลงไปที่บ้านป้าบ้างหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
พมพมยังไม่ลง
ไม่ ไม่มีเลยหญิงอยู่ตั้งดูลูกตั้งสี่ปีแล้วไม่มีใครมาใกล้เลยค่ะ มีแต่คุณหมอนายแพทย์ค่ะ
ท่านช่วยเอื้อเฟื้ออยู่ใช่ไหม
ค่ะท่านท่านทำที่ให้อยู่แล้วก็ นานๆก็มาครั้งก็ต่อมาถามอาการของลูกบ้างค่ะ
อืม เดี๋ยวนะ ตั้งแต่วันจันทร์แล้วมั้งเราคุยเนี่ยยังไม่มีใครไปเลยนะพมเกิดอะไรขึ้นนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงยังไม่ถึงบ้านคุณสมจิตเนี่ย
นี่เรา บุรีรัมย์ อืม
ไหนต่อต่อพี่อุเทนครับอีกทีสิทีมงานนะ แล้วก็ฝากเรื่องนี้ไปกับนายอำเภอด้วยนะวันก่อนเนี่ยนะแล้วก็ เอ่อเรื่องของเงินที่จะได้จากอุบัติเหตุของลูกเนี่ย เพราะว่าต้องดูรายละเอียดต้องเช็ครายละเอียดนะว่า ว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยมีพรบ
ค่ะ
แต่ว่าได้ค่ารักษาพยาบาลไปแล้วจำนวนหนึ่งทีนี้ทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงเนี่ยมันทางพรบนี่จะต้องจ่ายเต็มคือห้าแสน
อืม
อย่างน้อยพี่ก็ต้องได้อีกจำนวนหนึ่งนะเมื่อหักค่าจ่ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับ
ท่านอาจารย์คะมันมันมีสามคันนะคะ
คือได้วงเงิน ครับเข้าใจเข้าใจมันจะกี่คันก็ไม่เป็นปัญหาหรอกครับอ่าจะกี่คันไม่เป็นปัญหาก็จ่ายคันเดียวครับจ่ายได้ครั้งเดียวตัวเดียวนะครับ
ค่ะ
พี่
ค่ะ
ค่ะ
ประสิทธิ์คำเกิดนะครับรองผู้จัดการของบริษัทกลางนะครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
เออพอพอได้พอได้ตรวจสอบเบื้องต้นหรือยังครับพี่เรื่องนี้ครับ
อ๋อได้มีการตรวจสอบแล้วครับกำลังอยู่ในระหว่างการประสานงานกับทางบริษัทอยู่นะฮะ
ครับ
ครับ เอ่อติดตามให้อยู่นะครับของของคุณสมจิตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออครับครับก็ได้ได้มีการประสานหลังจากเอ่อตอนนี้กำลังติดตามไปที่บริษัทเขาอยู่นะครับก็ขอเวลาตรวจสอบ เอ่อเห็นว่ามีการมีคำพิพากษาศาลออกมาแล้วนะฮะและมีการจัดส่งแล้วด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยติดตามให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ อืมเพราะว่ามันจะต้องมีเงินนอกเหนือจากการรักษาแล้วก็มาครอบคลุมวัตถุพลภาพที่จะได้วงเงินวงถ้าเป็นเมื่อปีหกหนึ่งมันได้กี่แสนนะตอนนั้นครับยังเป็นสามแสนหรือหรือ
เออ
เอ่อตอนนั้นได้ไปแล้วสามแสนนะฮะทางทางคุณสมจิตได้รับการชดใช้ในส่วนของของประกันของตัวเองเนี่ยไปแล้วสามแสนนะฮะได้จากฝ่ายที่มาชนในสามแสนแล้ว
เท่าไหร่ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วปัญหาต่อมาคือมันต้องรอสรุปว่าใครผิดใครถูกอะไรแบบนี้นะครับเรื่องมีส่งถึงศาลนะครับแล้วก็เพิ่งจะมีคำพิพากษาศาลออกมานะฮะตอนนี้เราก็ประสานไปทางที่บริษัทประกันภัยให้อยู่ครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวไงจะแจ้งผลนะครับ
อ่า
ใจเย็นนิดนึงครับเพราะว่าเราก็พยายามติดต่อให้อยู่ครับ
ค่ะ ดูแล้วเราเราน่าจะเอ่อตรวจสอบหรือว่าน่าจะรู้ผลได้ประมาณประมาณกี่วันได้คะหรือว่าระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ก็ก็จะช่วยติดตามเร่งให้ให้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่
อ่าได้ครับได้ครับอ่าฝากพี่ประสิทธิ์มั่นใจมั่นใจมั่นใจว่าพี่ตามให้ดูแลให้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับบริษัทกลางเราก็ดูแลเป็น
ดูแลให้แน่นอนครับเดี๋ยวตามให้ครับ
กลไกอยู่แล้วครับผม
อืม
ขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านรองผู้จัดการบริษัทกลาง
ครับผมครับครับครับยินดีครับ
ครับพี่สมจิต
เนาะ
ค่ะ
นอกจากค่ารักษานี่ได้เงินจากพรบมาเป็นเงินสดบ้างไหม
ก็อยู่โรงพยาบาล ห้าหกร้อยวันนะคะท่านี้ก็
อ๋อมันก็เดี๋ยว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 ตอบให้ตรงคำถามผมก่อนนะ
ที่ที่บริษัทโทรให้
คือค่ารักษาพยาบาลเนี่ยพอมันเต็มวงเงินแล้วเนี่ยแล้วก็เขาจ่ายมาเป็นเงินสดให้เราบ้างไหมแล้วเราเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่อ
เอามาสองแสนสองพันสี่เออเอามาสองแสนสองหมื่นสี่พัน
โอเค โอเค ได้แล้ว โอเคแสดงว่าได้แล้วได้แล้วได้มาแล้วเบื้องต้นแล้วได้แล้วนะ
ค่ะ ใช่ก็ยอดรวมตอนแรกสามแสน
แล้วก็มารักษาพยาบาลลูกอยู่สามปีใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะ
แล้วมีเงินเหลืออยู่บ้างหรือเปล่าตอนนี้
ไม่มีสักบาทค่ะ
อืม อืมอืม
ตอนนี้ตอนนี้ขอโทษนะครับ พี่สมจิตเอ่อประกอบอาชีพอะไรอยู่อะคะ
ก็ดูลูกค่ะเมื่อก่อนหญิงขายของบนรถไฟ แล้วก็กู้พมมาว่าจะขายของหน้าบ้านเขาก็ขโมยไปหมด
อ๋อ
อืม อ่าเดี๋ยวให้พมลงไปดูอีกที
ก็เลยไม่ได้ขาย
แล้วได้กู้พมมาแล้วหรือยัง
กู้พมมาหนึ่งหมื่นแต่ว่าจะลงทุนขายของหน้าบ้าน
กู้
ครับไม่ทราบว่าใครเข้ารายการครับพี่ถนอมครับ
ได้ดูลูกด้วยวัยรุ่นขับรถมายกไปหมดเลย
อืม อ่าวัยรุ่นยกไปหมดอีก
ยกอะไรไปบ้างอะ
หนีซ้ำด้ามพลอยเลย แล้วก็ก็
อืม
ค้างค้างพมอยู่อีกใช่ไหมเนี่ยถ้างั้นอ่ะอีกหมื่นหนึ่งใช่ไหม
หมื่นหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ
เขาให้ส่งปีหกห้า
อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยท่านผออุเทนอีกทีนะครับท่านผออุเทนครับ
สวัสดีค่ะผอคะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ถนอมสวัสดีครับผมไม่แน่ใจว่าว่าท่านใดคู่กับพี่ถนอมไม่ได้เปิดทีวีดูด้วย
เดี๋ยว
ฝนค่ะฝนค่ะ
ครับครับน้องฝนนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณฝนครับ
ค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เรื่องของพี่สมจิตก็ลูกก็นอนเป็นผักมาสามปีแล้วนะครับประสบอุบัติเหตุจากรถก็คือเป็นเป็นผู้ซ้อนท้ายรถอะนะไปเกิดอุบัติเหตุกันมานะครับ
ครับ ครับ
อ่าทีนี้ก็สภาพก็ ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งช่วยอนุเคราะห์ไปสร้างห้องให้อยู่นะครับในที่ดินใกล้ๆวัดนะครับแล้วก็พอได้มีไฟจากบ้านเดิมต้องจุดตะเกียงอยู่เนี่ยนะที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ทีนี้ก็เบื้องต้นนี่แกกู้เงินจากพมไปค้าขายปรากฏว่าก็ถูกมิจฉาชีพมาฉกทรัพย์วิ่งราวเอาไปซะอีก
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ได้ผ่อนเงินให้กับทาง เอ่อกองทุน
พม เนาะอืม
อืม เดี๋ยวฝากทางพมคนไร้ที่พึ่งช่วยไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับพี่อุเทนครับ
ครับครับได้ครับพี่ถนอมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรายละเอียดของของทาง
อืม
ทาง
ของป้าสมจิตเนาะ
ของภาคสมจิตครับว่า
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้หน่วยงานในพื้นที่ได้ลงไปดูนะครับ
นะป้านะเดี๋ยวจะลงไปโดนโดนที่สุดเลยนะป้า
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
อ่า ให้สู้แหละให้สู้แหละน้ำตาแก้ปัญหาไม่ได้ต้องจิตใจต้องเข้มแข็งต้องสู้นะครับบอกมาเดือดร้อนทุกข์ร้อนบอกให้ถึงเราแล้วก็ จะมีหน่วยงานลงไปให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วนะ
หญิงอยากเรียนถามอาจารย์ว่าถ้าหญิงกับลูกใครคนใดคนหนึ่งไม่มีใครดูใครจะคิดไปพึ่งแบบไหนคะ
ถ้าไม่มีใครดูใครหมายความว่าไงอ่ะหมายความว่าใครคนหนึ่งคนใดจะ
หมายความว่าถ้าหญิงป่วยลูกใกล้ติดเตียงอะไรเงี้ยนะ
อืมเอาเนอะเรามีพมเนี่ยนี่ไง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 
ชี้ชี้วิชาให้หญิงหน่อยค่ะ
เรามีศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมนี่แหละจะลงไปดูให้
ครับ
อืมอ่าท่านอุเทนเชิญนะครับท่านครับประเด็นนี้ครับที่แกกังวลเนี่ย
ครับ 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 ครับอันนี้ก็นำเรียนทางคุณพี่เขานะครับว่าถ้าท่านประสบปัญหาไม่ต้องเป็นกังวลครับอันนี้เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่ของทางราชการนะครับของทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะ ลงไปนะครับเพื่อดูแลให้การช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าท่านจะ เป็นกังวลถึงเรื่องในอนาคตเพราะถ้าจากข้อมูลเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นกังวลว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งไม่อยู่แล้ว คนที่เหลือจะมีใครดูแลอันนี้ไม่ต้องไม่
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องกังวลครับเพราะว่ายังไงนะครับทาง รัฐบาลเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการช่วยเหลือดูแล ถึงสุดท้ายแล้วถ้าไม่สามารถอยู่กับชุมชนได้เนี่ยก็จะมีสถานก็เรียกว่าสถานคุ้มครองในประเภทต่างๆไม่ว่าเป็นสถานคุ้มครองคนพิการสถานคุ้มครองผู้สูงอายุหรือว่าสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหรือที่เราเรียกกันรู้จักกันเดิมก็คือสถานสงเคราะห์ครับในการดูแลแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเพื่อการใช้ชีวิตที่เป็นปกติอยู่ถ้ามีชุมชนคนในชุมชนดูแลกันเองได้แล้วรัฐไปหนุนเสริมนะครับให้กับคนที่ช่วยดูแลเนี่ยให้เขาสามารถอยู่กับชุมชนได้อันนี้ก็เป็นทางเลือกแรกแต่ถ้ามันไม่มีใครไม่มีผู้ที่จะดูแลไม่มีผู้ที่จะช่วยเหลือจริงๆนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลก็จะมีหน่วยงานที่จะรองรับอยู่ครับ
ครับ อืมเอานะป้าหญิงนะไม่ต้องห่วงนะ เอาห่วงนั่นแหละห่วงนั่นแหละอย่างว่าแหละ
ยิ่งอยู่ตรงนี้มาสามปียังไม่มีใครมาดูสักคนเลยค่ะ
เออ เอาว่าห่วงนั่นแหละคือเขาอย่างว่าแหละแม่ก็จะห่วงรู้ว่าถ้าแม่ตายไปลูกจะอยู่ยังไง นะหรือว่าแม่ยังไม่ตายแต่แม่ก็ป่วยลูกก็ป่วยเป็นผักอยู่อย่างนี้แล้วใครจะมาช่วยอย่างนี้ใช่ไหมที่เป็นห่วงอยู่นะ
ค่ะอาจารย์ชี้ทางให้หนูหน่อยค่ะ
เอาว่าเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ที่ผมมีผมโทรไปนั่นน่ะโทรมาหาผมได้ตลอดในยามฉุกเฉินเร่งด่วนจำเป็นนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืมขอให้จิตใจเข้มแข็งแล้วก็สู้ๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นก็อาจจะต้องฝากท่านผอ.อุเทนกรณีพิเศษว่ากรณีดังกล่าวนี้นะครับจะช่วยเหลืออะไรได้มากกว่าที่เราช่วยปกตินะเพราะว่า
ครับ ครับ
คือไม่รู้สึกตัวเลยเป็นผักอย่างเดียวเลยลูกที่ที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ
ครับครับครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้รายละเอียดจะรีบให้เจ้าหน้าที่ลงไป
ครับผมแล้วก็แพม ถ้าอยากได้ก็เป็นแพมเพิร์สอะไรเงี้ยนะในการช่วยเหลือนะนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
นมที่เขาจะต้องให้อาหารทางไหนเนี่ย
ให้อาหารสายยางค่ะ
สายยาง
สายยางก็
อืม
เป็นอาหารเฉพาะเนาะ
อาหารเฉพาะ
เป็นอาหารเฉพาะเลยครับ
ที่โรงพยาบาลจะจัดให้
ใช่ใช่ผู้ผู้ป่วยนะครับ
ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
แล้วก็ทิ้งไม่ได้
ครับ
อาหารเหลว
เนี่ยแม่ก็ต้องเฝ้าดูไม่ต้องคิดจะไปทำอย่างอื่นเลยอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
อยู่อาศัยอยู่ในที่วัดด้วยนะครับ
ป้าสมจิตฟังอย่างนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะ
นะป้านะสู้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 
ครับขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ใครจะอนุเคราะห์ป้านะจะเป็นแพมเพิร์สหรือจะเป็นอะไรอ่ะ จะเป็นอาหารนะเพิ่มเติมนะติดต่อผมได้นะติดต่อมาทาง
ค่ะ
Facebook นะครับทักผมมาทางนี้นะเดี๋ยวจะได้บอกให้ส่งไปให้ป้าได้ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ยิงยิงโทรไม่เป็นค่ะ
ค่ะ
ครับครับ นะโทรไม่เป็นถ้าโทรไปก็รับสายด้วยนะไม่ค่อยรับสายนะเข้าใจอะเข้าใจในสภาพนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ถือโทรศัพท์ค่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับขอบคุณท่านผอ.อุเทนด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันอีกทีนะท่านนะ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณที่
เดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ยขอคลิปสักคลิปหนึ่งเลยนะเรื่องนี้นะเจ้าหน้าที่ลงไปดูแล้วเนี่ยนะครับจะได้ดูสภาพ
ครับ ครับ
ขอบคุณผอ.
ว่าเขาอยู่กันยังไง
อุเทนค่ะ
นะครับเผื่อพี่น้องคนไทยเราจะได้ช่วย เติมเต็มอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับครับขอบคุณพี่ถนอมขอบคุณคุณฝนครับครับสวัสดี
ขอบคุณท่านผอ. อุเทนนะครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณผอค่ะ
ป้าสมจิตด้วยนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าสมจิตค่ะ